ก็จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมโลหะครับผม โลหะเชื่อมต่อกับโลหะครับผมจะเป็น เหล็กแท่งครับผมแล้วก็เป็นเหล็กบางขนาด2 มิล 2.5 มิลครับผม มา เรามาทำการเชื่อม กันได้เลยครับผมก่อนจะเชื่อมก็ต้องสวมใส่แว่นตาครับผมเพื่อป้องกันแสง นี่ครับ วันนี้เราจะมาเชื่อมด้วยลวดเชื่อม ด้วยการเชื่อม MMA ครับผมนะ ก่อนจะทำการเชื่อมก็ ปิดเครื่องก่อน โอเคครับผมติดเรียบร้อยก็ทำการเชื่อมครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ในการเชื่อมโลหะ ของเครื่องมือในการเชื่อมเหล็ก โลหะจะเป็นโลหะเป็นบางชนิดครับผม ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ นะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม